มาติดตามข่าวจากโซนข่าวทางช่อง PSI Saradee กดหมายเลข 99 ฉลอง สิบ ปีบอนซอง บอนซอง ten year celebration anniversary ที่เรียกได้ว่าเป็นงานที่ Impact ที่สุดระหว่างบริษัทบอนซอง ผู้นำเทรนด์ด้านความงาม ที่ขอจับมือกับงาน Beauty Legend งานรวมมงที่โด่งดังที่สุดในประเทศไทย ที่รวบรวมบุคลากรทางการแพทย์ในด้านความงามไว้มากที่สุดในเมืองไทย มารับรางวัลในด้านต่างๆ โดยงานนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับณัฐวรรณ Clinic โดยแพทย์หญิงณัฐวรรณ ครุธามาศกับรางวัล Hugel Award สองพันยี่สิบเอ็ด Hugel ที่เป็นเกรดพรีเมียม Hugel Toxin ที่เหล่านางงามเลือกใช้ และพร้อมการันตีในความน่าเชื่อถือ และบอกต่อเรื่องคุณภาพ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยค่ะ เพราะว่าเอ่อรู้จักบริษัทบอนซองเนี่ยตั้งแต่แรกเลยค่ะ ก็คือเป็น สิบ ปีแล้ว แล้วก็มีโอกาสได้ใช้ผลิตภัณฑ์มาต่อเนื่องมาโดยตลอดค่ะ ค่ะ วันนี้ก็มารับโล่รางวัล Hugel Award นะคะ ก็คือเป็นเอ่อคลินิกที่มียอดใช้สูงสุดค่ะ ค่ะ สิ่งที่ประทับใจเลยก็คือเอ่อในเรื่องของผลลัพธ์นะคะ ที่เอ่อเป๊ะปังนะคะ แล้วก็เอ่อการดูแล support ของบริษัทเนี่ยก็คือดูแลดีมากค่ะ แล้วก็ตัวผู้บริหารเองก็เป็นคนที่น่ารักค่ะ คือทางหลักก็คือทาง Facebook นะคะ ก็คือณัฐวรรณ Clinic by คุณหมอน้องนะคะ ก็เป็นเพจเอ่อที่ทำทั้งศัลยกรรมความงาม แล้วก็ในเรื่องของหัตถการต่างๆค่ะ
กลับมาติดตามโซนข่าวได้ใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ